เชื่อมแล้วลวดสะดุด feed ไม่นิ่ง สาเหตุอาจเกิดจากล้อขับลวด หรือ wire feed roller ที่เราเลือกใช้ไม่เหมาะกับชนิดของลวดครับ ล้อขับลวดคืออะไร แล้วเลือกแบบไหนดี ล้อขับลวดคืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนและป้อนลวดเชื่อมจากม้วนลวดส่งผ่านปืนเชื่อม มักจะติดตั้งอยู่ภายในตู้เชื่อม ล้อขับลวดเชื่อมจะมีอยู่ 3 แบบ คือแบบร่องรูปตัว V ร่องรูปตัว U ร่องรูปตัว U ที่มีเกล็ด ถ้าคุณใช้ลวดเหล็กเหนียวหรือสแตนเลสมาตรฐานบอกว่าต้องใช้ร่องรูป V หรือสี่เหลี่ยมคางหมูครับ เพราะลวดมีความแข็ง ร่องแบบนี้จะช่วยจับลวดได้แน่นที่สุด แต่ถ้าเป็นลวดสาย อลูมิเนียม ทองแดง หรือแมกนีเซียม คู่มือระบุว่าต้องใช้ร่องรูป U เท่านั้นครับ เพราะลวดพวกนี้มันนิ่ม ถ้าไปใช้ร่อง V ลวดจะเสียรูปทรงและติดขัดได้ง่าย ๆ เลย
ว้าว
ส่วนใครที่ใช้ลวด flux core แนะนำว่าต้องใช้ร่อง U ที่มีเกล็ดอยู่ข้างในครับ เพื่อช่วยจิกและขับลวดที่มีไส้ฟลักซ์ให้เคลื่อนที่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใครเคยใช้ล้อผิดร่องจนลวดติดบ้าง คอมเมนต์แชร์กันหน่อยครับ